ถามเยอะว่าค่าเสียใจมันมีไหมตามกฎหมายมันไม่มีหรอกมันมีแต่ค่าที่ว่าให้เขาจ่ายมาเพราะเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่งเนื่องจากมันมีคลิปหลุดหรือเปล่าถ้ามันไม่มีอะไรไปต่อรองใครก็จะมาจ่าย2 ล้านคุณลองคิดดูสิครับใครก็จะมาจ่ายมันต้องมีเหตุให้ต้องจ่ายเหตุให้ต้องจ่ายเพราะอะไรมันต้องมีบางอย่างที่ถ้ามันเปิดหรือมันหลุดออกไปมันทำให้เขาเสียชื่อเสียงมันไม่มีค่าเสียใจอ่ะคือเราต้องแยกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องของ คู่รักแต่ไม่ได้มีทะเบียนสมรสคือทั้งสองฝ่ายนะครับทั้ง คุณลำไยกับทางคุณอุ้ยแอลกอฮอล์นี่เป็นคู่รักกันก็ไม่ได้มีทะเบียนสมรส แดนเซอร์บอสกับโมที่เป็นแฟนเก่าเขาก็ไม่ได้มีทะเบียนสมรสแต่ปรากฏว่าในการเจรจาเรียกค่าเสียหายที่เป็นค่าเสียใจได้ไป2 ล้านกว่าบาทถามว่ามันเป็นค่าอะไรคือโดยปกติไม่มีใครเขาเรียกได้หรอกครับไม่มีทะเบียนสมรสเลย ไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมายใดๆเลยนะครับ แต่ที่ค่ายยอมจ่ายผมเดานะฮะว่าไม่อยากให้มีการกระทบถึงชื่อเสียงของศิลปิน หรือมันมีคลิปหรือมีพยานบางอย่างที่ถ้าเกิดเปิดเผยออกไปจะทำให้ทางศิลปินเสียหายจึงได้มีการทำบันทึกเอาไว้2 ล้านบาทโดยมีข้อตกลงห้ามเผยแพร่ข้อมูลสู่บุคคลที่3แต่ปรากฏก็ยังมีการเอาไปเผยแพร่ข้อมูลสู่บุคคลที่3ถือเป็นการผิดสัญญาที่มีการทำบันทึกกันไว้ในสัญญาผมไม่รู้นะว่ามันมีการเสียค่าปรับหรือค่าเสียหายอย่างไรบ้างแต่เข้าใจว่าหลังจากนี้ทางค่ายคงดำเนินการฟ้องเพราะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญาถือว่าผิดสัญญาครับสัญญาเขาน่าจะมีเขียนเอาไว้ว่าห้ามเอาไปเผยแพร่สู่บุคคลที่3คือผมเคยทำสัญญาที่เป็นลักษณะความลับแบบนี้นะครับถ้ามีการจ่ายเงินกันแล้วมีการตกลงเซ็นสัญญากันแล้วก็ต้องไม่พูดถึงไม่เอ่ยถึงใครมาถามก็พูดไม่ได้เพราะว่ารับไปแล้ว2 ล้านมีการจ่ายค่าตอบแทนด้วยอันนี้ต้องย้อนกลับไปด้วยนะครับว่าทำไมเขาถึงต้องยอมจ่าย2 ล้านเพราะเขากลัวเสียชื่อเสียงใช่ไหม หากว่าในการเจรจาก่อนที่จะมีการจ่าย2 ล้านมีการเอาคลิปบางอย่าง มาให้ทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องดูถ้าหากว่าไม่ยอมตกลงกันคลิปอาจจะเผยแพร่สู่สาธารณะเลยเป็นเหตุให้ยอมจ่ายอันนี้ต้องระวังนะครับ อาจจะโดนข้อหาเข้าข่ายรีดทรัพย์ได้นะครับ ทำให้เขามีความหวาดกลัวและต้องยอมจ่ายเงินเพื่อจะได้ ทำลายหรือลบคลิปออกอันนี้มีความผิดตามกฎหมายนะฮะรีดทรัพย์นี่โทษจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง10 ปีเลยนะครับไม่ได้เบานะครับถ้าสมมุติว่ามันมีคลิปที่มันเป็นหลักฐานบางอย่างซึ่งมันไม่สามารถเผยแพร่ได้ไม่ว่าจะเป็นคลิปแอบถ่ายหรือตั้งใจถ่ายก็ตาม ถ้ามันเอามาใช้ในการพูดคุยการเจรจามันคือการข่มขู่หรือเปล่าถ้ามันเป็นการข่มขู่ผมว่าอันนี้อาจจะมีความผิดตามกฎหมายได้ค่ายอาจจะดำเนินคดีได้แต่เพียงแต่ที่ผ่านมา อาจจะมองว่าไม่อยากให้เป็นข่าวไม่อยากให้เสียชื่อเสียงก็เลยไม่ทำอะไรจนกลายเป็นข่าวรอบนี้ แล้วในการบันทึกคลิปเนี่ยก็ต้องไปดูอีกว่าเป็นการแอบถ่ายหรือเปล่า หรือเป็นการตั้งใจถ่าย ถ้าเป็นการแอบถ่ายแล้วสมมุติมันมีคลิปอยู่จริง การแอบถ่ายตัวนั้นก็ถือเป็นการละเมิดสิทธิ์ ของคนอื่นได้เพราะเขาไม่ได้ยินยอมและการเอาคลิปแอบถ่ายมาข่มขู่แบล็กเมย์เขา มันเข้าข่ายข้อกฎหมายรีดทรัพย์นะต้องไปดูดีๆมันไม่ใช่ว่าจะสามารถทำแบบนี้ได้ทุกรายนะครับถ้าสมมติคนคนนี้ ไม่ใช่ศิลปินชื่อดังเนี่ย จะมีใครยอมจ่าย2 ล้านบ้างจริงๆแล้วจบก็ต้องจบนะครับต่างคนก็ต้องต่างแยกไม่ใช่มาฟื้นฝอยอีกคือถ้าจะไม่เอาเงินเขาจะเอาเรื่องเนี่ยควรเอาแต่เรื่องตั้งแต่แรกไม่ควรจะมาเอาทั้งเงินและเอาทั้งเรื่องครับผมยังคิดอยู่เลยว่าค่าเสียใจเนี่ยมันเป็นภาษาที่ฟังดูสวยหรูแต่มันน่าจะเป็นค่าเสียหายบางอย่างที่มีการตกลงกันเพื่อไม่แพร่งพรายข้อมูลมากกว่า คนอื่นน่ะ เลียนแบบไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเคสเนี้ยไม่มีทะเบียนสมรสคุณจะเอาสิทธิ์อะไรไปฟ้องเขา ไม่มีทางฟ้องไม่ได้บาทหนึ่งก็ไม่ได้เคสเนี้ยที่ยอมจ่ายเนี่ย เพราะมีการข่มขู่หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟังจากเจ้าตัวฟังจากศิลปินฟังจากค่าย ถ้าเขาจะอธิบายถ้าเขาจะชี้แจงนะครับเพราะถ้าเมื่อไหร่มีการข่มขู่ค่ายแจ้งความย้อนหลังก็ได้นะครับ